สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่าน สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านครับผม อ่านะครับ คลิปนี้ก็ ผมมีพระสมเด็จนะครับผมเนื้อดำ นะครับ ซึ่งอ่าผมก็ ไม่การันตีนะครับผมว่าพระองค์นี้ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังหรือว่าวัดพระแก้วหรือว่าสมเด็จพระสมเด็จวังหน้านะครับผมเอาเป็นว่าเป็นพระสมเด็จเนื้อดำ แล้วก็ แม่เหล็กดูดติดแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งก็ดูจากภาพแล้วก็นะครับพระองค์นี้ความเก่าไม่ต้องพูดถึงนะครับดูคราบ น้ำว่านคราบน้ำ น้ำยาตัวประสานหรือว่าน้ำว่านหรือคราบคราบแป้งเกิดที่เกิดจากปูนเปลือกหอยก็ดี นะครับผมเกิดจาก ว่านต่างๆที่นำมาเป็นตัวประสานนะครับในเนื้อพระสมเด็จองค์นี้ดูแล้วเก่าได้ยุคถึงยุคนะครับผม แต่ จะไปออกที่วัดไหนก็ทุกท่านก็พิจารณา นะครับผม พิจารณาดูเอาเองนะครับผมวิเคราะห์เอากันเองนะครับผมเพราะว่าผมนำมาเพื่อเป็น ให้เป็น พระสมเด็จที่เอามาศึกษาร่วมกันนะครับผมสำหรับท่านที่เข้ามาศึกษานะครับหากท่านใดอาจารย์ท่านใดที่มีองค์ความรู้นะครับผมก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ชี้แนะนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาให้กับเพื่อนๆ นะครับที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับผมส่วนตัวผมก็องค์ความรู้ไม่มากแต่เนื่องจากพระองค์นี้ผมเห็นว่าเนื้อหาสาระ ต่างๆมวลสารนะครับผมดูทั้งความเก่าน่าศึกษาผมก็ นำมาให้ศึกษา พระองค์นี้ผมได้ยืมมาจากเพื่อนนะครับผมแล้วความพิเศษของพระองค์เนี้ย ที่ผมอยากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับผมได้วิเคราะห์พิจารณาร่วมกันเนี่ยถึงความเป็นไปได้ ว่าพระองค์นี้ นะครับผมพระสมเด็จองค์นี้ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ หากท่านพิจารณาดีๆจะเห็นนะครับผมว่า พระองค์นี้หักครึ่งนะครับผม จุดนี้นะครับผมผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มาร่วมกันศึกษาได้มาวิเคราะห์ได้พิจารณาแล้วก็ หากท่านใดมีองค์ความรู้นะครับผม ว่าพระสมเด็จตระกูลวัดระฆังก็ดีนะครับหรือพระสมเด็จต่างๆนะครับผมผมเคยได้ยินมาว่า โดยเฉพาะพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับ ผมเคยได้ยินนะครับว่า พระสมเด็จที่ที่หัก นะครับจะหักส่วนใดก็ตาม แต่ถ้าเรานำมาใส่กรอบ ไว้อย่างเดิม นานวันเข้าพระสมเด็จจะติดกันเอง นะครับผม ซึ่งผมก็ถกเถียงกับเพื่อนพอสมควร ในข้อนี้ ผมก็เลยอยากเอาพระองค์นี้มาให้ทุกๆท่าน ร่วมวิเคราะห์พิจารณา นะครับผมในการศึกษาร่วมกันนะครับ เป็นกรณีศึกษาร่วมกัน แล้วก็จะเป็นอ่าเป็นแนวทางให้กับท่านที่เข้ามาศึกษา และท่านที่ยังไม่รู้และยังไม่มีประสบการณ์อย่างเช่นผม ผมก็ถกเถียงกับเพื่อนคนนี้ เพื่อนเขาก็นะครับก็มีเรื่องเล่าว่า พระองค์นี้เดิมทีเนี่ย เป็นของอ่า พี่น้องประเทศเพื่อนบ้านเราชาวพม่า อ่าคือไม่รู้เขาไปได้มาจากไหนก็อันนั้นก็ไม่ทราบนะครับผม แต่ที่ทราบแน่นอนก็คือว่าเพื่อนเล่าให้ฟังว่า อ่า พม่าเนี่ยนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยนะครับ ได้พระสมเด็จองค์นี้มาด้วยความสงสัยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เขา อาจ เอาไม้บรรทัดนะครับซึ่งพี่ดำนะครับผมขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับผมพี่ดำเป็นเพื่อนกับผม พี่ดำแกบอกว่า อ่าเพื่อนชาวพม่าของแกเนี่ย ใช้ไม้บรรทัดนะครับ ตีนะครับฟันเนี่ยนะครับตรงเห็นตรงที่เนี่ยนะครับเนี่ยเป็นร่องรอยของการนะครับหักครึ่งนะครับผม เพื่อจะดูอะไรก็แล้วแต่นะครับด้วยเหตุผลอะไรของเขาก็แล้วแต่ก็ไม่ทราบได้นะครับแต่ที่แน่ๆก็คือรู้ว่าพี่ดำบอกว่าเขาเอาไม้บรรทัด ตีหักครึ่งแล้วก็น่าจะดูมวลสารข้างในว่ามีอะไรด้วยความสงสัยว่ามีอะไรแล้วก็ไม่เอา เขาก็ให้พี่ดำมาเพราะเขาไม่ได้เกิดความศรัทธาอะไรเขาแค่อยากดูอยากรู้อยากเห็นหรือเปล่าอันนั้นก็เป็นเหตุผลส่วนตัวของเขานะครับ อ่าพี่ดำก็ได้มาจากนั้นพี่ดำแกก็ชอบนะครับแกเป็นคนที่อ่า ชอบพระเครื่องเครื่องรางนะครับพี่ดำเพราะแกก็ ศิษย์พ่อแก่ศิษย์อ่าบรมครูพ่อปู่ฤาษีนะครับแกก็นับถือมาเหมือนเราชาวพุทธนี่นะครับผมเป็นคนชอบพระเครื่องเครื่องรางของขลังต่างๆเหมือนกันแกก็เอามาแล้วก็ใส่กรอบนะครับใส่ไว้สภาพเดิมแกบอกแบบนี้แล้วแกบอกว่าแกก็แขวนวันดีคืนดีแกก็ นะครับแกก็ไม่ได้เอามาส่องมาอะไรไม่สนใจ นะครับผม แล้ววันหนึ่ง ผมขอดูแล้วแกก็บอกว่าเชื่อไหมว่าพระองค์เนี้ยติดเองแต่ก่อนหักผมก็ไม่เชื่อนะครับผม แล้วทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เชื่อนะครับแต่เรื่องศรัทธาขององค์พระโดยเฉพาะพระองค์นี้นะครับผม นะครับพระองค์นี้ ผมชอบมากถึงกับเอ่ยขอพี่ดำ นะครับพี่ดำก็บอกเอ้ย พม่าเขาให้มาหรืออะไรแต่พี่ดำเขาก็ชอบผมก็ลองเอ่ยขออ่าพี่ดำเขาก็ บอกเขาก็หวงนะครับผมเขาก็ชอบก็ไม่เป็นไรก็คือก็ชอบเหมือนกันนะครับก็ขอกันลองขอเล่นๆเผื่อพี่ดำเขาจะอ่าไม่ชอบไม่อะไรเนี่ยก็ได้คุยกันเพื่อนๆสนิทกันนะครับผมก็พี่ดำเขาก็ชอบแล้วที่สำคัญพี่ดำเขาก็ อ่า ได้มากับมือแล้วก็เห็นมากับตัวเองว่าพระองค์เนี้ย นะครับดูดติดกันเองนะครับ ดูดติดกันเอง เขาก็เชื่อในอานุภาพนะครับเชื่อในความเก่า นะครับผมของพระองค์นี้ว่าดีแน่นอน นะครับ นี่ด้านหลังนะครับผม นะครับ จะเห็นรอยแตกแล้วที่ผมแย้งกับพี่ดำนะครับผมว่าพระองค์เนี้ยผมบอกว่าทำไมมี มีรอยขาวๆปูนขาวๆหรืออะไรขาวๆมายาไว้หรือเปล่าเอากาวอะไรมาติดแล้วก็ยาไว้หรือเปล่าที่มีรอยขาวๆเป็นฝ้าคราบฝ้าขาวๆพี่ดำยืนยันเลยว่าไม่ได้ติดไม่ได้ทาอะไรเอาใส่กรอบแบบนั้นแล้วก็คราบพวกนี้เกิดขึ้นเองทีหลัง นะครับ ผมก็บอกเฮ้ยผมไม่เชื่อหรอกพี่พี่โกหกแต่จริงๆผมก็เชื่อคุณธรรมในตัวพี่ดำเพราะแกก็ศรัทธาในองค์พ่อแก่พ่อปู่ฤาษีหรือมาทางเนี้ยบรมครูเนี่ยนะครับคือเป็นศิษย์มีครูนะครับเคารพในศรัทธาในพระเครื่องวัตถุมงคลต่างๆแกก็แขวนเต็มคออยู่เหมือนกันนะครับซึ่งผมก็ลึกๆผมก็เชื่อคุณธรรมตรงนี้ของพี่ดำแต่ว่ามันแย้งในใจว่าเอ๊ะผมก็ไม่ไม่เคยเห็นนะครับผม พระติดเองนะครับผมพระหักติดเอง นะครับ แกก็ยืนยันอย่างเดิมว่าติดเองจริงๆจะโกหกไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เนื่องจากผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับผมให้แน่ชัดว่าเฮ้ยติดเองจริงเหรอ ในที่สุดผมก็ขออนุญาตพี่ดำเนี่ยถ่ายภาพเพื่อจะเอามาลงศึกษาร่วมกันนะครับผมครูบาอาจารย์เพื่อนๆท่านใดที่มี อองค์ความรู้หรือมีประสบการณ์เกี่ยวกับพระหักแล้วก็ สามารถที่จะติดกันเองได้โดยธรรมชาตินะครับผมซึ่งผมก็เคยได้ยินนะครับว่า พระสมเด็จสายวัดระฆังเนี่ยนะครับสามารถติดกันเองได้จริง เนื่องจากอาจจะเกิดจาก น้ำว่านคราบน้ำว่านหรือว่าคราบ ปูนนะครับผมคราบปูนที่อาจจะงอกมาใหม่นะครับผมบวกกับการแขวน แล้วก็เกิด เหงื่อของเราเนี่ยนะครับทำปฏิกิริยานะครับ ทำปฏิกิริยากับเนื้อพระกับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำว่านก็ดีไม่ว่าจะเป็น มวลสารที่นำมาผสมผสานกับเนื้อพระเกิดปฏิกิริยาทำปฏิกิริยากันแล้วก็ทำให้เนื้อพระงอกแล้วก็ประสานติดกันได้ผมก็เคยได้ยินมาประมาณนั้นส่วน เพื่อนๆอาจารย์ท่านใดนะครับที่มีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์เรื่องนี้ก็ ขอเชิญนะครับผมคอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์นะครับแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่นะครับผมนะครับ จะมีความขัดแย้งหรือว่าความเห็นต่างไม่ถือว่าเป็นความขัดแย้งนะความเห็นต่างมีความเห็นต่างอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์นะครับผมแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ นะครับ ท่านคิดเห็นอย่างไรไม่ว่ากันนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากับคนที่ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับฟังรับชมคลิปนี้ซึ่งผมเองก็สงสัยนะครับว่ามันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนว่า อ่าเพราะว่าเนี่ยนะครับคราบโดยทั่วไปเขาก็มีคราบนะครับผมเนี่ยตามซอกตามเนี่ยนะครับเนี่ยตามเส้นซุ้มต่างๆก็มีคราบฝ้าสีขาวคราบความเก่าเนี่ยนะครับเม็ด ปูนสีมวลสารสีขาวเนี่ยนะครับ พระองค์นี้แท้แน่นอนครับส่วนตัวนะครับแท้แน่นอนนะครับ อาจจะเป็นของสายวังหน้าหรือสายวัดระฆังหรือว่า วัดพระแก้วอะไรก็ดีนะครับแล้วแต่นะครับผมก็พิจารณากันไปแต่ส่วนตัวผมว่ายังไงก็แท้ถึงยุคนะครับยุคถึงยุค ถึงยุคนะครับผม สวยงามมากนะครับผมชอบมากองค์นี้นะครับผม ก็เลยอขออนุญาตพี่ดำนำมาให้ทุกท่านได้ร่วมกันศึกษานะครับผม อ่านะครับ เนี่ยนะครับคราบความเก่าเนี่ยนะครับมีเม็ดสีออกเขียวๆสีฟ้าหรืออะไรเนี่ยนะครับนะครับ แล้วก็เม็ดสีขาวเม็ดมวลสารสีขาวนะครับผมจะกระจายทั่วไปนะครับ สวยงามนะครับผมแล้วก็คราบ แป้ง นะครับผมเนี่ยนะครับ ก็กระจายทั่วไปสวยงามนะครับผม อ่านะครับ ส่วนเนื้อหานะครับผมโดยทั่วไปนะครับผม เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ช้าๆให้ดูนะครับ นะครับ ท่านใด มี องค์ความรู้และมีประสบการณ์เกี่ยวกับด้านพระหักนะครับพระสายสมเด็จวัดระฆังเนี่ยหักแล้วก็สามารถติด เหนือติดกันเองได้ก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับผมนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่เข้ามารับฟังรับชมเนี่ยนะครับได้ศึกษานะครับผมเป็นประดับความรู้นะครับผมเป็นบุญเป็นกุศลนะครับผมสำหรับท่านที่ อ่าชื่นชมชื่นชอบพระสมเด็จสายวัดระฆังก็ดีวังหน้าก็ดีเนี่ยนะครับผม เนี่ยนะครับเนื้อหามวลสารก็ลองพิจารณาดูนะครับความเก่าพระองค์นี้น่าศึกษามากๆนะครับ นะครับผม นะครับผมจะเลื่อนให้ดูช้าๆนะครับ เทคโนโลยีในการที่จะ อ่า ทำภาพประกอบ คลิปเนี่ยนะครับผมอาจจะไม่ทันสมัยนะครับเพราะผมใช้โทรศัพท์ ธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับผมไม่มีอุปกรณ์เครื่องมืออะไรที่ทำให้ อ่าในการเลื่อนได้แบบว่าให้มัน smooth นะครับให้สวยงามหรือว่าค่อยๆเลื่อนไปนะครับแต่ผมใช้นิ้วในการที่จะเลื่อนภาพให้ทุกๆท่านได้ดูนะครับ นะครับ อาจจะไม่เก่งทางด้านการทำ YouTube ก็จะพัฒนาต่อไปนะครับผม นะครับสวยงามนะครับความเก่าคราบนะครับ นะครับสำหรับผมไม่เก๊แน่นอนนะครับ สำหรับพระองค์นี้ แต่ประเด็นสำคัญอย่างที่ผมบอกนะครับผมพระองค์นี้มีการโดน นั่นนะครับ ชาวพม่าเนี่ยนะครับตัดหักครึ่งนะครับผม แล้วพี่ดำก็ได้มาแล้วก็ใส่กรอบไว้ นะครับ นานวันเข้าเนื้อพระประสานกันเองอ่ะนะครับก็เป็นประเด็นขึ้นมาก็ทำให้ผมกับพี่ดำเกิดการถกเถียงกัน ผมก็บอกไม่เชื่อพี่ดำผมไม่เชื่อถ้าผมไม่เห็นกับตาผมไม่เชื่อแน่นอนนะพี่ดำอ้าว แกก็ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าจริงๆผมเขาก็ไม่เชื่อตอนแรกเขาก็ ไม่เชื่อเหมือนกันว่าพระจะติดกันเองได้แต่เมื่อติดกันเองแล้วก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็อ่าก็ ความเป็นไปได้ก็มีสูงนะครับผมก็เคยได้ยินมาแต่ผมก็ขอแย้งแย้งแกหน่อยนะครับผม อาอาจารย์ท่านใดก็ ช่วยมานะครับผม ชี้แนะ เพื่อให้กระจ่างนะครับผมท่านที่มีองค์ความรู้และมีประสบการณ์ นะครับผมช่วยกัน แสดงความคิดเห็น จะได้ไขข้อข้องใจให้กับบางท่านอย่างเช่นผม ที่สงสัยอย่างผมเนี่ยนะครับได้กระจ่าง เกิดเป็นบุญเป็นกุศลในการ ที่จะ ศึกษาและสะสมต่อไปนะครับผม สวยงามนะครับ คราบความเก่า นะครับผม นะครับลองศึกษากันนะครับผม อันนี้นะครับ ในส่วนที่กระเทาะ นะครับผมเนื้อหลุดไปนะครับเห็น อ่า มวลสารสีขาวเนี่ยนะครับสวยงามมากนะครับผมนี่ นะครับเนื้อผงใบลานก็ดีหรือว่าอ่า จะเป็น อ่าเนื้อที่เขาเรียกกันว่าเหล็กไหลไพรดำนะครับผมซึ่งพระองค์นี้แม่เหล็กดูดติดแน่นอนนะครับนี่นะครับตะไบทองนะครับผม ตะไบเงินตะไบทองมีนะครับพระองค์นี้เนี่ยนะครับเห็นด้านหลังเนี่ยนะครับกระจายเต็มเลยนะครับตะไบเงินตะไบทองนะครับผมนี่นะครับ จนเกิด อ่านะครับเป็นคราบ คือเก่ามากนะครับผม สวยงามนะครับ นะโดยเฉพาะ ตรงที่ เนื้อหลุดนะครับผมเนื้อได้แตกกระเทาะออกไปนะครับผมสวยงามก็จะเห็นอ่าเนื้อมวลสารสีขาวๆเนี่ยครับแซมอยู่ทั่วไป กระจายอยู่ทั่วไปนะครับผม อ่าเนี่ยนะครับอีกมุมหนึ่งนะครับผมก็จะเห็นนะครับเนี่ยนะครับ ตะไบเงินตะไบทองนะครับผมนะครับซึ่งบ่งบอกถึงความเก่า แล้วก็คราบฝ้าสีขาวเนี่ยนะครับผมกระจายไปทั่วนะครับผม ซึ่งในส่วนที่ อ่าชัดๆนะครับผมเนี่ยนะครับสวยงามมากเลยนะครับชอบมากนี่ก็ในเม็ดอ่าคล้ายๆสนิมเหล็ก นะครับซึ่งเข้าใจว่าอาจจะมีในส่วนของอ่า เหล็กที่เป็นสังฆวานรตะปูสังฆวานรนะครับผมหรือว่าเป็นเหล็กน้ำพีผสมอยู่ ซึ่งมีอานุภาพทำให้แม่เหล็กดูดติด นะครับเพิ่มความเข้มขลังให้กับพระเครื่องพระสมเด็จต่างๆนะครับผมลองพิจารณานะครับน่าศึกษามากๆสำหรับพระองค์นี้นะครับผม นะครับ ชี้แนะนะครับผมในการทำคลิปทำ ในการนำเสนอได้นะครับผมซึ่งผมก็ ยังไม่เก่งในเรื่องเทคโนโลยีในการใช้ อุปกรณ์นะครับซึ่งนี่ก็เป็นโทรศัพท์นะครับผมเครื่องเดียวถ่ายภาพมานะครับผมก็คิดว่าพอจะให้ได้ศึกษากัน ได้ระดับหนึ่งนะครับผมเนี่ยนะครับคราบฝ้าเนี่ยนะครับ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูด้านหลัง นะครับผมอ่า อีกอ่ามาดูด้านหน้าก่อนเนี่ยนะครับในส่วนที่หักนะครับ แล้วก็จะมีคราบฝ้าสีขาวนะครับคราบแป้งหรือคราบมวลสารหรือว่าคราบอ่าที่เกิดจาก อ่า อ่า น้ำยาตัวประสานนะครับผมแล้วก็มวลสารพระ ต่างๆน้ำมันน้ำว่านนะครับผมสวยงาม นะครับฟูออกมาด้านนอกนะครับ นี่นะครับพระพักแล้วก็ตรงนี้อาจจะมีเกิดเหมือนสนิมเหล็กนะครับผมคล้ายๆคราบกุนะครับผมสวยงาม นะครับ อลองพิจารณากันไปนะครับผมแล้วก็ท่านใดมีองค์ความรู้นะครับผมก็ ชี้แนะกันมาได้นะครับผมนะครับแสดงความคิดเห็นชี้แนะนะครับเป็นแนวทางในการศึกษาให้กับเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามาศึกษา นะครับตัวผมเองก็จะได้ศึกษาร่วมไปด้วยนะครับผมเพราะองค์ความรู้ผมก็ได้มากแต่ว่าพอดีเรามีพระที่จะให้ท่านได้ศึกษา ร่วมกันนะครับผมเราก็เอามาให้ศึกษาร่วมกัน ถือเป็นกรณีศึกษาร่วมกันนะครับผม นะครับลองชมกันนะครับสวยงามนะครับพระองค์นี้ นะครับถึงจะหักครึ่งนะครับผมแต่ก็ความสวยงามนะครับความเข้มขลังเนี่ยนะครับ อ่า ยังมีเสน่ห์อยู่นะครับ อ่าสำหรับท่านที่ชื่นชอบ พระสมเด็จเนื้อดำนะครับ เนื้อผงว่าน อ่าเหล็กไหลไพรดำหรือว่า อาจจะผสมกับอ่าในส่วนของ ใบลานนะครับผมเนื้อผงใบลานก็ดีน่าจะมีการประสานโดยเฉพาะส่วนนี้นะครับเนี่ยสวยงามมากนะครับผม นะครับเกิดเป็นคราบคล้ายๆคราบกุกนะครับสวยงาม นะครับ ไม่ว่าจะด้านไหนนะครับคราบนะครับสวยงามนะครับ อ่านะโดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยนะครับผม ก็จะมีร่องรอยของหักการหักครึ่งนะครับหักครึ่ง นะครับอย่างเห็นได้ชัด ส่วนนี้แหละที่ผมได้ถกเถียงกับพี่ดำแกว่าพี่ไปเอาอ่า พี่เอาอ่าอะไรในการที่ไป อ่าติดประสานเนื้อพระเข้าหาด้วยกันเอากาวหรือว่าเอา เอา อ่า เอาวัตถุสิ่งใดนะครับมาเป็นตัวประสานในการให้พระติดกันพี่ดำแกยืนยันหนักแน่นเลยนะครับผม นะครับ ในการที่บอกว่าพระติดกันเองเพราะแกก็ใส่กรอบไว้เหมือนเดิมแล้วก็ใส่ให้สนิทแล้วก็แขวน นะครับผม พอเอาออกมาตอนที่แกะออกมาเนี่ยผมไม่กล้าแกะนะครับผมผมไม่กล้านะครับเพราะกลัวจะหักแกบอกว่าพระติดกันเอง ผมว่าถ้าพระติดกันเองเนี่ยนะครับ ยังไงก็ไม่แน่น ผมก็กลัวของแกจะหักอีกครั้งหนึ่ง ผมก็บอกงั้นพี่ดำถ้าพี่มั่นใจว่าพระติดกันเองพี่ก็แกะออกมาเดี๋ยวผมจะถ่ายรูป เอาไปให้เพื่อนๆได้ร่วมกันศึกษา นะครับจะได้เป็นแนวทาง ให้เพื่อนๆที่ยังไม่ทราบยังไม่รู้ถึงข้อนี้นะครับว่าพระสมเด็จ ในสายวัดระฆังเนี่ยสามารถที่จะติดกันเองได้หรือพระสมเด็จเนื้อว่านต่างๆที่ทำจากเนื้อว่านเนื้อผงสามารถติดกันเองได้ ด้วย วิธีโดย การทำปฏิกิริยาโดยธรรมชาติของเนื้อว่านปูนขาวปูนเปลือกหอยหรือว่าน้ำยาตัวประสาน ที่สามารถที่จะทำให้พระ บวกกับกาลเวลาและการใช้งานน้ำเหงื่อที่ซึมเข้าไปทำให้เนื้อพระติดกันได้ประมาณนั้น นะครับผมก็เคยได้ยินมานะครับสุดท้ายพี่ดำแกก็แกะออกมาแล้วก็ผมก็เป็นคนถ่ายรูปก็ ขออนุญาตแกขอเอามานำมาลงให้เพื่อนๆได้ร่วมกันศึกษานะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าพอเป็นแนวทางให้ อาจารย์ทุกๆท่านเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับผม พอได้ศึกษากันในระดับหนึ่ง นะครับอย่างที่บอกนะครับผมนะครับ อาจารย์ท่านใดเพื่อนๆท่านใดที่มีประสบการณ์ที่มีองค์ความรู้แล้วก็เคย เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้พระหักครึ่งในสายสมเด็จพระสมเด็จวัดระฆังก็ดีหรือพระเนื้อผงต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวัดใดก็ตามแล้วมี เนื้อพระที่เคยหักแล้วก็มีการประสาน ตัวเนี่ยติดกันเองได้โดยธรรมชาติของเนื้อพระก็ชี้แนะแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาร่วมกันมาได้นะครับจะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ อ่าก็ต้องขอลาทุกทุกท่านนะครับผมคลิปหน้าก็จะนำพระสมเด็จที่อ่าคิดว่ามีคุณค่าในการศึกษานะครับผม มาให้ทุกๆท่านได้ชมรับชมรับฟังกันอีกการบรรยายอาจจะไม่ ค่อยสละสลวยสวยงามนะครับผมเพราะว่าผมก็ นะครับองค์ความรู้ก็ไม่มากแต่ก็อยากให้ศึกษากันนะครับผมก็ชี้แนะ ตำหนิ ติติงกันมาได้นะครับผมไม่ว่านะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญโชคดีมีสุขนะครับผมขอให้แคล้วคลาดและปลอดภัย นะครับร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับผม